เชิญร่วมบูชาไอ้ไข่รุ่นร่ำรวยทรัพย์ เพื่อสมทบองค์กฐินพระราชทาน ณ วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ความเป็นมาเหรียญไอ้ไข่รุ่นร่ำรวยทรัพย์ จัดสร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่ออัญเชิญไอ้ไข่ร่วมทอดถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน และสร้างทานบารมีเพื่อสาธารณกุศล จัดสร้างสามเนื้อโดยใช้มวลสารจากพระเกจิอาจารย์ 108 รูปในการจัดสร้างรูปหล่อลอย องค์พระพุทธชินราช รุ่นพ่อ ซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2550 มาผสมในการจัดสร้างครั้งนี้ ด้านหน้าเหรียญลงอักขระหัวใจศิลป์และหัวใจพระศิวลีพระอรหันต์ผู้เป็นเอตทัคคะด้านโชคลาภด้านซ้ายขวาข้างไอ้ไข่ จารึกยันพระเจ้าห้าพระองค์ และหัวใจพระรัตนตรัย ด้านหลังเหรียญอาราธนาอักขระยันพระเจ้า 16 พระองค์ ลงพระคาถาเต็มบท ซึ่งเป็นยอดพระคาถาแห่งพระคาถาทั้งปวง มีพุทธคุณด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี และเมตตามหานิยม ล้อมยันด้วยอักขระภควา แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ล้อมยันด้วยพระเจ้าห้าพระองค์ หัวใจธาตุทั้งสี่ หัวใจพระธาตุกรณี และหัวใจพระไตรปิฎก เหรียญไอ้ไข่รุ่นร่ำรวยทรัพย์ สร้างจำนวนจำกัดตามจำนวนผู้สั่งจองเท่านั้น ทุกเหรียญยิงโค้ดจำนวนเหรียญด้วยเลเซอร์ 1. สมทบทุนองค์กฐินพระราชทาน เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษา ณ วัดพระบรมธาตุตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร 2. บริจาคเป็นสาธารณกุศลอื่นๆ ได้แก่ วัด มหาวิทยาลัยสงฆ์โรงเรียน โรงพยาบาล ผู้ดำเนินการจัดสร้างครั้งนี้ 1. พระเทพวิญญาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ปรึกษาและประธานจุดเทียนชัยในพิธีเทวาภิเษก 2. พระราชวชิระเมธี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง จังหวัดกำแพงเพชร ประธานดำเนินการจัดสร้าง 3. พระราชวิสุทธิกวีไมตรีปภารตโน เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช สายธรรมยุทธ ผู้สร้างจตุคามรุ่นเงินไหลมา ประธานฝ่ายสงฆ์และเจ้าพิธีเทวาภิเษก 4. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิวาวิทย์สำเร็จผล ผู้ชำนาญการประจำรองประธานกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎร นักวิชาการประจำคณะกรรมาธิการกีฬาวุฒิสภา ประธานจัดหาทุนในการจัดสร้าง การเช่าบูชา บูชาเหรียญละ 399 บาท สถานที่สั่งจองเช่าบูชา วัดพระมหาธาตุวรวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช นายการันพรมแก้ว โทรศัพท์ 063-863-2010 และ 0917415414 คุณพันนีสิริพันธ์ โทรศัพท์ 0898744670 วัดพระบรมธาตุจังหวัดกำแพงเพชร Line ID 0636289394 และ 0852804004 หรือโอนเงินผ่านธนาคารออมสิน เลขที่บัญชี 050-341563-810 และเลขที่บัญชี 103-4002-061 ธนาคารทหารไทยเลขที่บัญชี 059-2248-793 ธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 059-3012-453 ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 422-2792-148 ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลขที่บัญชี 332-1411-352 ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 1052731-996 พร้อมค่าจัดส่งลงทะเบียนทางไปรษณีย์จำนวน 100 บาท เมื่อท่านโอนสั่งจองผ่านธนาคารดังกล่าวแล้ว กรุณาส่งหลักฐานการโอน พร้อมชื่อที่อยู่แอปพลิเคชัน LINE พิมพ์ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิวาวิทย์ หรือ inbox เฟซบุ๊กชื่อหรือเบอร์โทร จัดสร้างเหรียญสามเนื้อใช้มวลสารจากพระเกจิอาจารย์ 108 รูป ในการจัดสร้างรูปหล่อลอยองค์พระพุทธชินราช รุ่นพ่อที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2550 และพระกลิ่งเนื้อแร่เหล็กไหล พระราชวชิระเมธีผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง จังหวัดกำแพงเพชร เหรียญไอ้ไข่ วัดสะสี่มุม หัวนะโม ไอ้ไข่ วัดพระมหาธาตุและวัดพระธาตุน้อย และเหรียญพระเครื่องรุ่นเก่าที่มีพุทธคุณสูงเป็นมวลสารในการจัดสร้าง